บทนำ FN Minimi เอ็ม สองสี่เก้า รุ่น ห้า ห้าสิบหก สี่สิบห้า มิลลิเมตร เป็น แอล เอ็ม จี Light Machine Gun ประเภท Squad Automatic Weapon ที่ออกแบบมาเพื่อให้กำลังประจำกลุ่มรบมีการยิงต่อเนื่อง และปกป้องทีมขณะเคลื่อนที่บทความนี้จะเล่าเรื่องที่มาของปืนรายละเอียดทางเทคนิคการใช้ในภาคสนามข้อดีข้อจำกัด และข้อแนะนำด้านการดูแลรักษา เขียนเป็นพารากราฟพร้อมหัวข้อเหมาะสำหรับสคริปต์วิดีโอที่ต้องการข้อมูลครบถ้วนในสไตล์สารคดีการทหาร ประวัติและการพัฒนา ต้นแบบ FN Minimi พัฒนาโดยบริษัท Fabrique Nationale Van Herstal ของเบลเยียมในช่วงปลายทศวรรษ หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบ โดยมุ่งออกแบบ แอล เอ็ม จี ขนาดกระทัดรัดที่ใช้เครื่องกระสุน มาตรฐานของทหารราบ ห้า ห้าสิบหก สี่สิบห้า มิลลิเมตร เพื่อให้พลังการยิงต่อเนื่องในระดับ squad เมื่อผ่านการทดสอบแล้วรุ่นที่ผลิตสำหรับกองทัพสหรัฐ ได้รับการตั้งชื่อว่า เอ็ม สองสี่เก้า ซอ และเริ่มเข้าประจำการในกองทัพสหรัฐ ตั้งแต่กลางทศวรรษ หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ เป็นต้นมา ซึ่งทำให้ FN Minimi เอ็ม สองสี่เก้า กลายเป็นหนึ่งใน แอล เอ็ม จี ที่แพร่หลายมากที่สุดในโลก ลักษณะทางเทคนิคหลัก FN Minimi เอ็ม สองสี่เก้า ใช้ลูกกระสุน ห้า ห้าสิบหก สี่สิบห้า มิลลิเมตร เนโททำงานด้วยระบบก๊าซ และยิงจากบังเกอร์แบบเปิด Open Bolt มีระบบเปลี่ยนลำกล้องอย่างรวดเร็วเพื่อรองรับการยิงต่อเนื่อง และลดปัญหา overheat ปืน รุ่น มาตรฐานมีช่องทางเลื่อนกระสุนเป็นสายพานแบบ Disintegrating Belt เอ็ม ยี่สิบเจ็ด Lynx และยังสามารถใช้แมกกาซีน Standard ของ เอ็ม สิบหก เอ อาร์ สิบห้า ได้ในกรณีฉุกเฉินน้ำหนักตัวเปล่าอยู่ในช่วงประมาณ เจ็ด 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 กิโลกรัม ขึ้นกับรุ่นและอุปกรณ์ ความยาวโดยรวมประมาณ หนึ่งพันสิบห้า มิลลิเมตร อัตราการยิงอยู่ในช่วงประมาณ เจ็ดศูนย์ศูนย์ หนึ่ง หนึ่งร้อยห้าสิบ นัดต่อนาทีขึ้นกับรุ่นและการตั้งค่าซื้อ งงค่าทั่วไปที่อ้างถึงบ่อยคือราว แปดร้อยห้าสิบ นัดต่อนาที ชุดป้อนกระสุนและการบรรจุ ข้อได้เปรียบหนึ่งของ Minimi เอ็ม สองสี่เก้า คือความยืดหยุ่น ในการให้กำลัง ปืนสามารถใช้สายพานกระสุนในซอง หนึ่งศูนย์ศูนย์ สองศูนย์ศูนย์ นัด หรือใช้แมกกาซีนขนาด สามสิบ นัด เมื่อจำเป็นการที่ใช้กระสุน ห้าจุดห้าหก มิลลิเมตรเดียวกับพลับคนอื่น ใน squad ทำให้การยุทธศาสตร์ และการจัดสรรกระสุนสะดวกขึ้นในการปฏิบัติการจริงทีม จะพกซองกระสุน สองร้อย นัด เป็นมาตรฐาน และในภารกิจยาวนานอาจมีการพกสำรองหลายซอง เพื่อให้สามารถยิงป้องกัน หรือกดศัตรูได้ต่อเนื่อง การใช้งานทางยุทธวิธี Tactics ในระดับ squad ปืนนี้มักถูกมอบหมายให้เป็นหน้าที่ของ gunner ซึ่งจะวางตัวในตำแหน่งที่สามารถให้การยิงกด Suppressive Fire เพื่อบังเพื่อนร่วมทีมเคลื่อนที่หรือป้องกันจุดผ่านการยิงสามารถทำได้ทั้งจากท่ายืนยืนประคองหรือจากท่านอนกับขาตั้ง bipod เมื่อต้องการความแม่นยำและความทนทานในระยะไกลบางหน่วยยังติดตั้งออปติกห้องมองหรือราง Picatinny เพื่อเพิ่มความสามารถตามภารกิจนโยบายการใช้งานมักเน้นให้ปืนนี้เป็น Force Multiplier เพิ่มความสามารถกดและครอบคลุมพื้นที่ให้กับหน่วยขนาดเล็ก ข้อดีหลัก หนึ่ง พลังการยิงต่อเนื่องสูงเมื่อเทียบกับปืนเล็กยาวทั่วไป ทำให้ปิดกั้นเส้นทางหรือกดศัตรูได้ดี สอง ใช้กระสุน ห้าจุดห้าหก มิลลิเมตรเดียวกับปืนประจำกายของทหารจัดการโลจิสติกง่าย สาม น้ำหนักและขนาดที่พอเหมาะสำหรับการพกพาแบบ Mobility ทำให้สามารถติดตามหน่วยยานย้ายได้ดีกว่าเครื่องหนัก สี่ ระบบเปลี่ยนลำกล้องเร็วลดเวลาพักเมื่อเกิดความร้อนสูง ข้อจำกัดและคำเตือน หนึ่ง แม้จะมีน้ำหนักเบากว่าเครื่องหนักแต่เมื่อบรรจุกระสุนเต็มที่ปืน จะมีน้ำหนักมาก และเหนื่อยต่อการเคลื่อนย้ายโดยผู้ยิงคนเดียว สอง การยิงต่อเนื่องยาวนานจะทำให้ลำกล้องร้อนมาก จนอาจเกิดปัญหาได้ ต้องฝึกการเปลี่ยนลำกล้องอย่างมีประสิทธิภาพ สาม บางรุ่นมีช่องเปิดหรือส่วนที่อาจก่อให้เกิดฝุ่นแอร์